ทีมงาน front หน้าร้าน
อุ๊ย
นะครับมาใหม่ นี่ใหม่ยันน้ำมันเครื่อง
สีมันแปลกๆเนาะ
ใหม่ยันน้ำมันเครื่องปีนี้นะครับเรา
อันนี้แบรนด์อะไรครับพี่
อันนี้เป็น Ravenol ตัวนี้จะเป็นแบรนด์สินค้านำเข้าจากเยอรมัน
high-end ไหมตัวนี้ตัวท็อป high-end เลยเนาะ
high-end ตัว top เนี่ยก็จะเป็นพวกนี้ แกลลอนทองทองนะครับถ้าเป็น Ravenol ออกสีเงินเงินนี่ก็จะเป็นตัวรองลงมา
เยอรมัน ตัวรองมารองท็อป
แล้วก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นตัว totachi จากญี่ปุ่น
อุ้ยราคาไม่ได้แรงนะเนี่ย
ราคาไม่ได้แรงนะครับ ราคาไม่ได้แรงอย่าตกใจ
ราคาแต่คุณภาพดีเนาะ
และอีกตัวน้ำมันเกียร์นี่ก็เยอรมัน
นี่ โอเยอรมันแท้เลยนี่
SWD ใช่ครับเป็นเยอรมันแท้ครับนำเข้าไม่ได้กรอกในไทยไม่ได้กรอกอยู่หลังร้าน
เนี่ย โหนำเข้ามาเลยนี่
นำเข้าครับผม
ป้ายยังติดเยอรมันอยู่เลยนี่ครับดู นี่ของแท้นะ
แท้นะ โอเคเราไปดูในโซนต่อไปมีอะไรบ้าง
นี่ดีกว่า
นะครับอันนี้ก็เป็นของกระจุกกระจิก
อันนี้อุ้ยถ้วยอะไรเยอะแยะไปหมดนี่
อันนี้ก็พวกถ้วยเสียเงินทั้งหลายนะครับ
โอ้อันนี้ห้องใหม่ห้องใหม่
น้องใหม่นี่ท่อไอเสียมีเพิ่มเข้ามาอีกแบรนด์น้องใหม่ สำหรับ Gazzy นะครับเขาอาจจะไม่ใช่น้องใหม่ในวงการนะครับแต่สำหรับเราเพิ่งเข้ามาใหม่คือ JTC
อ๋อก็มีแบรนด์ใหม่ด้วย
มี HKS สำหรับท่อไอเสีย
อัน นี้อ๋อมีให้เลือก2แบรนด์แล้วแต่คนชอบ
ใช่
แบบไหน
ชอบแบบไหนแล้วก็โซนใหม่ที่อยากนำเสนอมั่งอ่ะ
โอ้โห
ก็คือโซนของล้อแม็ก
นี่ไฮไลท์เขาคือนี่หมุนได้หมุน่ได้นะพี่แอบมาเล่นละ
นี 360 องศาครับเดี๋ยว
ปกติ
สินค้ายังเข้าไม่ครบ
เข้าไม่ครบนี่
นี่จะมีแบรนด์ใหม่ๆล้อแม็ก
เมเฮม
ตัวนี้เมแฮมนะครับตัวนี้ประเทศอะไรคุณปัง
ตัวนี้นำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับแม็กอเมริกานะครับนี
อเมริกาเมแฮม
่ นำเข้าโดย JL Off-Road LA นี่อันนี้สวยนี่สวยมาก 10x9 ดำด้านดำด้าน
นี่ตัวนี้ 22
2
อย่างสวยเมแฮมนะครับแล้วก็จะมีอีออนเฮ้ยอะไรนะ
อันนี้สวย ถ้าในนี้เขาเรียกไอออนไอออนแต่ถ้ากลับหัวเขาจะเรียกน้อย
นึก อ๋อนึกว่าอีออน
แม็ก อันนี้ครับไอออนก็แม็กจากอเมริกาเหมือนกันนะครับวงละ 12250 นะครับ
ที่ร้านจะเน้นติดป้ายราคาชัดเจนครับ
ชัดเจนครับมาถึง
ไม่หมกเม็ด
ให้ลูกค้ารู้ไปเลยว่าวงเท่าไหร่
ต่อรองได้ไม่ได้ผมบอกเลย
ได้ครับลดได้ลดได้
ลดได้
เขาเรียกว่าถ้าซื้อคู่ยางนิ่งลดได้อีก
นะครับ นี่อะไรเนี่ยกับหัวเนี่ย
XPD
นี่ก็เป็น FPD อีกแบรนด์หนึ่งที่เข้า มา
Off Road นะครับ
นะครับ แม็กรถ PPV ไม่อยากได้สไตล์ออฟโรดก็จะมีเลนโซ่ลายใหม่ๆเข้ามา
โอ้ สวยสวยอ่ะแม็กยอดฮิตเวก
เวกยอดฮิต
ยอดฮิต
เวกก็มีเดี๋ยวจะเข้ามาเรื่อยๆมีไฟแล้วก็ item เด็ดจริงๆปีนี้
อันนี้ตัวนี้นี่
เรื่องของเบรกซูแบมโบ
โอ้โห ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่ว่าเกือบล้านไหมยังไม่ถึง
เฮ้ยบ้าบอแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทแสนกว่าบาทนะครับ
แสนกว่าบาทนะครับตัวนี้เป็น Brembo หน้าหลัง 18Z แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเทสลา
เลือกได้เลือกได้หมด
จะมีหลายๆตัวเลือกได้นะครับนี่เห็นไหม ว่าเราทำรถเก๋งนี่เห็นไหม
รถเก่งก็มาแนวนี้ได้นะ
นี่ก็เวกยางเป็นโตโยไทย
สวยอ่ะ
นะครับส่วนกลุ่ม FC เดิมๆนะครับก็ล้อแม็ก
แม็ก
ทั่วๆไปจะเห็นว่าแม็กก็ลายก็จะไม่ซ้ำ
สาย อุ้ยสวยจังเลยอ่ะตัวเนี้ย
นี่ยางมาใหม่
โอ้ยแม็กของฮอตไทย จับคู่กับยางคอมพอเซอร์นะ
ใช่ยางนี้ประเทศอะไรครับนี่ต้องให้เจ้าของสินค้าพูดเองเลยเนี่ย
ยางนี้ของ <laughs> ยางนี้นำเข้าจากสัญชาติแคนาดานะครับนี่ยางสัญชาติแคนาดาคอมพอเซอร์ครับ สวยอ่ะพอมาจับอย่างนี้แล้วมัน
ใช่นี่ก็เป็นไซส์ที่รถฟอร์จูเนอร์ไม่อยากยกสูงใส่ได้เลย
โห ใส่ได้เลย 265
แล้วก็จะดูแบบ ดุๆหน่อยมันจะต่างจากยาง HT หน่อย
ใช่ครับ
มันจะดูดุดูคมขึ้น
ไฮไลท์ของยางตัวนี้คือเสียงแค่72เดซิเบลนะครับนี่เสียง72เดซิเบลถือว่าเงียบมากนะพี่
นะครับ แล้วก็จะมี XBRI นี่
ตัวนี้ เขาเรียกตัวหนอน1กับตัวหนอน2ตัวนี้แก้มขาวเนอะไฮไลท์แก้มขาวครับนี่ XVI อันนี้จากประเทศบราซิลอันนี้ของบราซิลครับ
ตัวนี้ลูกค้าชอบมากนะครับค่อนข้างขายดีแล้วก็แอมป์มีแทบจะทุกไซส์ทุกรุ่น
ก็ ตัวนะครับชอบมาก วางคู่กัน ทุกไซส์ทุกรุ่นทุกเบอร์ ที่ร้านพี่ขวัญก็เป็นแอม center ของภาคใต้อยู่นะครับนี่เอ๊ะคุณจะเป็น center ทุกแบรนด์เลยไม่ได้นะ
ก็เราอยากให้ลูกค้าเราได้ของดีๆ
ได้ของดีๆถ้าเกิดเคลมเสียก็มาที่
ครับ
แกซี่ได้ครับ
แอมมีกับทุกแบรนด์นะครับ
มีเกือบทุกแบรนด์
อาริโวนี่สัญชาติอังกฤษยางอังกฤษ
ยางอังกฤษ
ก็มีตัวนี้ผมใช้แข่งนะที่เวลาที่ใช้แข่ง
ตัวนี้ที่เราได้แชมป์10 เซียนมา
cross country หรืออะไรลูกค้าจะมาถามตลอดเลยว่าใช้ดีไหมผมเลยบอกว่าเนี่ยยางรถแข่งผม
ยางรถแข่ง
คิดว่า
ดี
มันดีไหมล่ะถึงจะเอาไปแข่ง
ดีไหมล่ะยางรถแข่งนะครับ
นะครับก็จะมีหลายๆแบรนด์โตโยไทยก็จะมีหลายๆตัวเป็น
มีโตโยเพิ่มมา
มี AT3 มี RT มีนิโตะ
โอ้ ครบเลยอ่ะครบเลยอ่ะทีเนี้ย
ก็มี นะครับปีนี้ครบครับเรียกว่าผมก็กระเป๋าเบาไปพอสมควร
ลุยเต็มที่
เนี่ยพวกกันชนมี
<laughs>